เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชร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 
เออเออ ยังจิ้มตาเนี่ย
อันนี้อันนี้ทาทีจิตของพี่พลอยค่ะนี่เป็นอันนี้อันนี้
อ๋อ อืมอืมอืม
อ่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่าคุยกันให้รู้เรื่องนะตกลงกัน
ก็ตั้งนั้นนะ
ตกลงกันนะว่าจะว่าจะให้ยังไง อืม
เออถูกต้องพี่พลอยทำถูก
อืม พี่พลอยทำถูกถูกแก้ม อ่าอ่าน้องเพชรทำถูกน้องเพชรทำต่อ อืมโอเค โอเค
ค่ะค่ะนะ
อืมอืมอืมทีละข้างนะคะ
แต่ละข้างนะ
เอาให้สวยๆนะคะ สวยเหมือน
ค่ะทำให้
สวยเหมือนเหมือน เหมือนพี่โอนะ
เหมือนพี่เอิญนะ
อ่า แล้วก็พี่แมนใช่ไหม แล้วก็พี่พิว
พอพอแล้วพอแล้วค่ะ
พี่ฟิวใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
เต็มหน้าผากดู
พอแล้วพอ
พอแล้วค่ะพี่พลอยพอแล้ว
ไหนพอแล้วพอแล้วยายายา
พอแล้วลงกระจกก่อน
เอากระจกมาให้ยายดูสิ
มันเยอะ มันเยอะไป
อ่า
สวยเปล่า
แล้ว
อ่ะอย่าไปก็ได้ให้กัน
อ่ะเนี่ยเอากระจก
อืมยังมีอีกรอบสองเหรอ
อ่ะ
ให้ยายลืมตาได้ยัง ให้ยายลืมตาได้ยังคะ
หลับตานะ
หลับอยู่ค่ะ
มุนมณีลนาภาพี่
แล้วทำมึงทำให้หมดนะ
ให้มันสวยๆนะ
ทำดีๆอะ
สวยๆเหมือน สวยๆเหมือนแม่แอนนะ
จ้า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 ค่ะ
ทาปากยังเนี่ย
แต่นี่นี่เคทาบะแต่นี่นี่โอ้ทาบะทาบะแล้วแบบทาทาบะทาบะเฮ้ยมันเยอะมากโอ๊ยเดี๋ยวปิดเฮ้ยพอแล้ว พอแล้วมันไม่พอเลยแต่ไม่พอแล้วเนี่ยมองไปฝั่ง
นี่
มันพูดไม่ฟัง
พูดไม่ฟัง
ที่บอกมาทาคอนี่แดงมันคอคอแต่
แต่ละ
ทาคอ
เฮ้ยมันเจอไหมเนี่ย
อือหือ
อือหือ
มันสีส้มเต็มเลยเนี่ย
ไอ้ขี่คอเจียทำอะไรเอาดิทำให้ยายใจหน่อยทำให้ยายใจหน่อยทำแบบนั้นให้ยายใจหน่อย
เหรอ ยายแตนสวยยังเนี่ย
แต่ไม่สวยเลยแล้วแต่ก็ทำอีกก่อนจะได้ทำตามอ่ะฮะฮะจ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 ะ
อู่ช่าง
จะจะจะ
อือหือช่างไม่เบาเลยอะ
จะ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 
ถ่ายตรงไหนดูสิเออถ่ายให้ป้าดูสิ
ช่างสวยเปล่าเนี่ย ช่างคนนี้สวยเปล่าคะ
คือคำทำแบบนี้ค่ะ
ช่างคนนี้ชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
เชียร์
อ๋อชื่อพลอย
แต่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 
ช่างช่างมาจากไหนคะ
มาตักมุกค่ะแต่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 
จากจากกรุงเทพเหรอคะ แล้วมากี่คนคะ
ขีดฟุ้งค่ะ
โอ้สิบคนเลยเหรอ
โอ้โห เต็มหน้าเลยค่ะ
พอแล้ว
ให้ยายให้ยายแตนดูได้ยังเนี่ย
มันจะแพ้ไหมเนี่ยแม่
เพชรเพชรเพชรอันนี้อันนี้แต่แน่แต่แน่
ไม่รู้อะเอากระจกมาดูสิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาจุกดูได้เลยแต่ไม่มองเลยเดี๋ยวก็คือขาให้แต่
นี่นี่กระจกอยู่นี่ค่ะ
เอากระจกมาให้ยายดูสิแตนแตนแตน
ตันตัน
แทมแทมแทม
อ้าว
แทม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 แท ให้ยายลืมตาได้ยังคะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้
เอา
นี่ไงนี่ไงมันจะกระจกกระจุกกระจก
เอาดูให้ยายดูกระจกใช่ไหมคะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
มันเป็นไม่ไม่มันจะเป็นไม่ไม่
เฮ้ย ไหนโอ้ไหนดูกัน
มีไม่แต่งหน้าเลยอ่ะ
สวยมาก
เรามามาจะแต่งหน้าตา
อือหือ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าตานะ
น่าหลับตาแล้ว ไอ้หลับตานี่แหละมันไปทั่วเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวไอเจียโอ้ครับผมครับผม
ในสอนไอเตียอหย่างมันก็ใส่เบิ่ง
โอ้ ครับผม
TikTok ค่ะ
แล้วก็ครับผมได้อ่ะขยับตาได้
ขยับค่ะ ดูยังได้ยังคะ สวยยัง
สวยแล้ว
สวยแล้วนะ
มันไม่สวยเลย
เอา
เอาทาอีกก่อนค่ะแก๊บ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 
อือหื
เพชรทานี้เลยเพชรทาอันนี้ด้วย
อ ช่างเพชรนี่ทำนานเนาะ โอ้โห
ว่าทอง
เบาๆหน่อยนะช่าง เดี๋ยวหน้าเละเลย
พี่พลอยทำไงดี
เดี๋ยวหน้าเละนะช่าง
ดู
ดูได้ยังคะ ให้ลืมตาได้ยังคะ
จำได้ได้ค่ะเพชรเพชรค่ะโอเค
เอา โอเค นับหนึ่งถึงสามลืมตาแล้วนะ
แต่ก็
หนึ่ง สอง สามแทนแทนแทน เอาอะไรอีกอ่ะ
อันนี้ก็ตาติ
อืม
ตึงมามาแต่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 
โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ
แต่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 
ว้า ว
แต่แต่ไม่ทาผมเลย
สวยจัง
มาดูเลยดิมันจะทาผมบนสีอะไรค่ะเดี๋ยวยืมมันนะอาทิตย์มันยืมมันนะยายายา
โอ้ย
ผู้พลเป็นแม่
เอาเป็นแม่เหรอ
อ่ะมันเป็นนางมาแล้วไปมันเป็นนางมาจ้าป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 ้าไม่ไม่ไม่
โอ้โห หน้าผากยายดูไม่ได้เลย สีส้มเต็มเลย
จะมามาคอเต็มเลย
คอก็มีด้วยเหรอ
จะจะมานะจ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 ะ
โอ้ไปเอากระดาษมาเช็ดเลยค่ะ กระดาษเปียกมาเช็ดหน้าให้ยายเลยค่ะ ไม่ไม่สวยเลยช่างน่ะ ไม่จ่ายตังค์นะ
ไม่แตกต่างค่ะ
เอากระดาษเปียกมาเช็ดเลยค่ะ ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ค่ะ ไม่ชอบค่ะ มายายเอาให้ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เช็ดออกให้หมดเลยนะ
แค่แต่ไม่ชอบบทเนี่ย
ไม่ชอบเลยค่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ค่ะ
ใครดื้อ
ไม่ชอบเลยทุกอย่างเลยค่ะ
เขาเป็นแบบไหน
เออชอบแบบเออเอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่เหรอ
ช่างต้องเช็ดหน้าให้แม่ก่อนค่ะ ช่างเช็ดหน้าออกให้หมดเลยนะคะ
อืมไม่เป็น.